อีกคันหนึ่งครับ โปรโมชั่นสำหรับ AB Premium Motor ครับ ใครชอบรถไซส์กลางครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ นั่งสบายมาก ๆ ครับ E 350e ครับ ตัวนี้เป็นตัว Avantgarde ครับ รถปี 2017 ครับ รถปี 2017 เป็นตัว Plug-in Hybrid ครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ ไฟหน้าสวยมาก อารมณ์แบบเท่เลยนะครับ รมดำนะครับ LED High Performance ครับของ Mercedes นะครับ ดาวจมฝังตรงกระโปรงหน้านะครับ กันชนหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ตัวล้อเขาเป็นล้อตรงรุ่น Avantgarde ครับ มาพร้อมคาลิเปอร์สีน้ำเงินด้วยนะครับ มาพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินด้วยนี่เป็นตัว Plug-in Hybrid ครับ ประหยัดมากผมบอกเลยนะครับ ประหยัดมากครับ มาดูภายในครับ ภายในเบาะนั่งสบายมากนะครับ ปรับไฟฟ้าเต็มตัวครับ หัวหมอนพนักพิงนะครับ เบาะรองน่องต่างๆ ไฟฟ้าหมดเลย ตัวจอนะครับ เป็นจอขนาดใหญ่แล้วนะครับ เป็นจอยาวขนาดใหญ่นะฮะ เดี๋ยวผมเลขไมล์ครับ เลขไมล์วันนี้วิ่งไปที่ 96,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ 96,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว Avantgarde E 3 5 0 E คันนี้ครับ สวยเลยครับ ผมบอกเลยสวยเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยราคานะครับ ผมตั้งไว้ที่ 1,699,000 บาทครับ 1,699,000 บาทครับ วันนี้โปรโมชั่นครับ ลดไปเลย 40,000 บาท เหลือ 1,659,000 บาทเท่านั้นครับ 1,659,000 บาทเท่านั้น รถปี 2017 ครับ สวย ๆ ใหญ่ ๆ คุ้มค่า คุ้มราคาแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวครับ AB Premium Motor ครับ 095 000 5555 095 000 5555 และช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับ Facebook YouTube นะครับ AB Premium Motor กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ AB ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ